สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ชายชุดขาวยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า งั้นเจ้าไปโรงเรียนสอนทำอาหารมาหรือ โรงเรียนสอนทำอาหารอีกแล้ว ถ้ามีโอกาสข้าอยากไปดูว่าโรงเรียนนี้สอนอะไรบ้างจริงๆ เนียนปิงส่ายศีรษะแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ข้ายังไม่เคยไป ชายชุดขาวกล่าวว่า เซียวซี พาเขาไปเอาชุดมาสักชุดเถอะ เหมือนที่คุณหนูบอก ให้เขาทำงานในห้องฟืนก่อน ถ้าเขาทำได้ดี เราก็จะพิจารณาฝึกเขาให้เป็นพ่อครัวระดับล่างได้ เซียวซีกล่าวอย่างเคารพ ขอรับ ท่านหัวหน้าคนรับใช้ ตามข้ามาสิ หลังจากที่เนียนปิงเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียว ที่เซียวซีหามาให้ เขาก็ถูกพาไปที่ลานบ้านเล็กๆ ในส่วนหลังบ้านมีไม้จำนวนมาก ในลานบ้านเล็กๆบางส่วน ถูกสับและกองไว้เรียบร้อย ยังมีโรงเก็บของเหนือกองไม้ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้เปียก ทันทีที่เซียวซีเข้ามาในลานบ้านเล็กๆ เขาก็ตะโกนว่า ลุงลี ลุงลี ข้าพาคนใหม่มาให้ท่านแล้ว มีเสียงดังขึ้นว่า คนใหม่มาแล้วหรือ ดีแล้ว กระดูกเก่าๆของข้าจะได้ผ่อนคลายลงบ้างแล้ว คนที่มากับเสียงก็สวมชุดสีเขียวเช่นกัน เขาเป็นชายชราอายุประมาณห้าสิบกว่าๆไม่ค่อยมีริ้วรอยบนใบหน้า เขาสูง ถือขวานอยู่ในมือ รูปลักษณ์ของเขาดูธรรมดา และมีรอยยิ้มบนใบหน้า เขาดูเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมาก เมื่อมองดูครั้งแรก สายตาของลุงหลีจับจ้องไปที่เนียนปิง เขามองเนียนปิงขึ้นลงสองสามครั้ง ร่างกายของเจ้าดูแข็งแรงดี ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะรับมือกับความยากลำบากอะไรได้บ้าง ฟืนทั้งหมดที่ใช้ในร้านอาหารชิงเฟิงใจ ทั้งหมดถูกสับโดยข้าเอง หนูน้อย ถ้าทำงานไม่เสร็จ ก็ต้องทำงานล่วงเวลา เนียนปิงยิ้มและกล่าวว่า คารวะลุงลี ข้ามาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่มีปัญหาเรื่องการทำงาน ไม่ต้องกังวล ลุงหลียิ้มและพูดว่า ดีเลย เซียวซี เจ้ากลับไปได้แล้ว ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ตอนนี้เรามีคนใหม่แล้ว ข้าจะไม่ต้องหาคนอื่นมาช่วยอีกต่อไป เมื่อพวกเราสองคนทำงานร่วมกัน เราก็ควรจะสามารถดูแลห้องครัวได้ มาสิ ข้าจะพาเจ้าไปที่ห้องก่อน หลังจากเซียวซีออกไป เหนียนปิงก็เดินตามลุงหลี่ไปที่ห้องที่มุมหนึ่งจากร้านเล็กๆที่มีสามห้อง ลุงหลี่พูดว่า เดิมทีการสับฟืนควรจะทำโดยคนสามคน แต่ตั้งแต่ร้านต้าเฉิงเปิดร้าน พวกเขาก็เอาส่วนหนึ่งของธุรกิจของเราไป ดังนั้นข้าจึงเป็นคนเดียวที่ดูแลเรื่องนี้ เมื่อข้ายุ่งเกินไป ข้าจะหาคนอื่นมาช่วย เจ้าสามารถพักในห้องทางขวาได้ ห้องตรงกลางค่อนข้างสกปรกและไม่ง่ายต่อการทำความสะอาด แม้แต่นักเวทก็ยังไม่มีห้องส่วนตัว ร้านอาหารชิงเฟิงใจ แห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก เนียนปิงคิดขณะเดินไปที่ห้องทางขวา เขาวางกระเป๋าลงแล้วเดินออกมาทันที ลุงหลี่กำลังรอเขาอยู่ที่ประตู เจ้าเคยสับฟืนมาก่อนหรือเปล่า เนียนปิงพยักหน้า เมื่อถึงเวลาสับฟืน เขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ลุงหลี่ยิ้มและพูดว่า อย่ากังวล ข้าจะไม่รังแกคนใหม่ ในอนาคตเราจะแบ่งงานกันอย่างเท่าๆกัน ร้านอาหารชิงเฟิงชัยของเรายังพิถีพิถันมากในการสับฟืน ไม้จะถูกส่งมาให้เรา ดังนั้นเราต้องแบ่งให้เท่าๆกัน ดูสิ แบบนั้นเลย ขณะที่เขาพูด เขาก็ชี้ไปที่กองไม้ที่ด้านข้าง วันนี้ข้าจะทำงานให้เสร็จ เจ้าดูจากข้างๆได้เลย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องช่วยข้าแบ่งเบาภาระ อ๋อใช่แล้ว เจ้าชื่ออะไร ใครเป็นคนคัดเลือกเจ้ามา เนียนปิงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนอย่างสั้นๆ หลังจากฟังเขาเล่าจบ ลุงหลี่ก็ยิ้มและพูดว่า แม้ว่าคุณหนูจะมีอารมณ์ร้าย แต่นางก็มีจิตใจดีมาก ไม่ต้องกังวล แม้ว่าเราจะเป็นเพียงคนสับฟืน แต่เราก็ได้รับการดูแลอย่างดี มีอาหารและที่พักให้ และเรายังมีรายได้หนึ่งเหรียญทองทุกเดือนอีกด้วย เรียกได้ว่าเราเป็นคนสับฟืนที่มีความสุขที่สุด นอกจากนี้เรายังถือว่ามีเวลาเหลือใช้อีกด้วย ตราบใดที่เราสับฟืนที่จำเป็นในแต่ละวันเสร็จ เราก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เราสามารถออกไปเดินเล่นทางประตูหลังได้ด้วย เนียนปิงฟังลุงหลี่แนะนำร้านชิงเฟิงใจ ขณะสังเกตทิวทัศน์โดยรอบ ด้วยคำแนะนำของลุงหลี่ เขาเริ่มมีความประทับใจทั่วไปเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ พื้นที่ของร้านอาหารชิงเฟิงใจ ไม่เล็กไปกว่าร้านต้าเชิง แต่ด้วยทิวทัศน์ที่งดงามหลากหลายจำนวนแขกที่สามารถรองรับได้จึงน้อยกว่าร้านต้าเชิง ไม่ไกลจากห้องเก็บฟืน เป็นห้องครัว ทุกวันจะมีคนจากห้องครัวมาเก็บฟืนที่นี่ เฉพาะเวลาทานอาหารเท่านั้น จึงจะได้เห็นพ่อครัว ตามคำบอกเล่าของลุงเล อาหารในร้านอาหารชิงเฟิงใจนั้นอร่อยมาก แม้ว่าอาหารที่คนรับใช้กิน จะเป็นอาหารที่พ่อครัวระดับล่างปรุง แต่ก็ยังมีผักและเนื้อสัตว์อยู่ด้วย มันอร่อยมาก ท่านลุงเล ให้ข้าสับบ้าง ท่านพักผ่อนก่อนเถอะ เหนียนปิงหยิบขวานจากมือลุงเล แล้วหยิบท่อนไม้ขึ้นมา เขาพยายามชะลอความเร็วให้มากที่สุด หลังจากผ่านไปสองสามครั้ง ท่อนไม้ที่มีขนาดเท่ากันแปดท่อนก็ปรากฏขึ้นมา ลุงหลีกล่าวชมว่า แน่นอน เจ้าคงเคยทำมาก่อนแล้ว เนียนปิง เจ้าทำเก่งมาก เจ้าน่าจะเคยสับมาเป็นเวลานาน คราวนี้คุณหนูหาผู้ช่วยที่ดีให้ข้าจริงๆ ด้วยความช่วยเหลือของเนียนปิง เขาจึงมีความสุขที่ได้อยู่เฉยๆ และพูดคุยมากขึ้น เนียนปิงยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ข้าใช้เวลาสับฟืนมาแปดปีแล้ว ลุงเล ข้าเพิ่งได้ยินเหล่าคนรับใช้พูดกับคุณหนูว่า มีนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ชื่อหลงหลิงมหานาง นักเวทผู้ยิ่งใหญ่มีพลังมากใช่ไหม ลุงหลี่พยักหน้าอย่างจริงใจและกล่าวว่า แน่นอนว่านางมีพลังมาก นางไม่เพียงแต่มีพลังมากเท่านั้น สมาคมนักเวทแห่งจักรวรรดิเย่ปิงของเราได้ก่อตั้งขึ้นในเมืองเชือปิง เพื่อสละตำแหน่งหอคอยเทพน้ำแข็ง ข้าได้ยินมาว่าคุณหนูหลงหลิงเป็นลูกหลานของประธานสมาคม ข้าได้ก้าวขึ้น นางได้ก้าวขึ้นสู่ระดับนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย นางเป็นสหายที่ดีที่สุดของคุณหนูของเรา ข่าวที่สมาคมนักเวทของจักรวรรดิเย่ปิงก่อตั้งขึ้นในเมืองเชือปิงนั้นมีประโยชน์มากสำหรับเนียนปิง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเวทมนต์ของเขาไปถึงระดับไหนแล้ว แต่เขาก็ควรจะใกล้เคียงกับระดับของนักเวทผู้ยิ่งใหญ่แล้ว สิ่งที่เขาขาดมากที่สุดในตอนนี้คือหนังสือเวทมนต์น้ำแข็ง การร่ายเวทมนต์นั้นสำคัญมาก ไม่ว่าพลังเวทมนต์ของเขาจะสูงแค่ไหนก็ตาม มันก็ไร้ประโยชน์ แม้ว่าเขาจะเดาคาถาเวทมนต์น้ำแข็ง บางคาถาด้วยเองจากคาถาเวทมนต์ไฟ แต่คาถาที่สูงกว่าระดับสามทั้งหมด ก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง การมีพลังเวทมนต์น้ำแข็ง โดยไม่ได้ร่ายคาถาไม่ใช่ความรู้สึกที่สบายใจนัก ถ้าเขาสามารถไปที่สมาคมนักเวทและดูหนังสือเวทมนต์ได้ มันคงมีประโยชน์มากสำหรับเขา ด้วยความช่วยเหลือของเนียนปิง ภารกิจสับไม้ฟืนประจำวันนี้ก็เสร็จสิ้นในเวลาไม่นานนัก เมื่อลุงหลี่กำลังสับฟืนอยู่เมื่อก่อน เนียนปิงสังเกตความเร็วในการสับของเขาอย่างระมัดระวัง ดังนั้นเมื่อเขาสับฟืน เขาจึงรักษาความเร็วให้เท่ากับลุงหลี่เท่านั้น แม้ว่าฟืนจะถูกสับอย่างเท่าเทียมกัน แต่เขาก็ไม่ได้แสวงหาความสมบูรณ์แบบเหมือนตอนที่เขาอยู่ในป่าดอกทอ ขณะที่เขาสับฟืนไปครึ่งหนึ่ง ก็มีคนสองคน สวมชุดพ่อครัวสีขาวเข้ามาเอาฟืนไปส่วนหนึ่ง ลุงหลี่หัวเราะและพูดว่า เจ้าเป็นชายหนุ่มที่ขยันขันแข็งจริงๆ ความเร็วในการสับฟืนของเจ้าก็เท่ากับของข้า ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว ใกล้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว เนียนปิงกล่าวว่า ลุงหลี่ วันนี้ข้าจะไม่ได้กินข้าวที่นี่ ข้าเพิ่งมาถึงเมืองเชียปิง และอยากจะออกไปเดินเล่น ข้ายังอยากซื้อของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันด้วย ลุงหลี่เป็นคนตรงไปตรงมา เขาไม่ถามอะไรมาก เขาบอกเหนียนปิงว่าประตูหลังอยู่ที่ไหน แล้วปล่อยเขาไป หลังจากออกจากบ้านสายลม ดวงตาของเหนียนปิงก็เป็นประกาย เนื่องจากเขารู้แล้วว่าสมาคมนักเวทของจักรวรรดิเย่ปิงอยู่ที่ไหน เขาจึงควรไปดูสักหน่อย อย่างน้อยที่สุด เขาควรถามว่าพวกเขาต้องการเงื่อนไขอะไร จึงจะอ่านข้อมูลที่นั่นได้ เมื่อคิดได้ดังนี้ เขาจึงเดินไปตามถนนใหญ่ เขาถามคนคนหนึ่งแบบสุ่ม และพบที่ตั้งของสมาคมนักเวท สมาคมนักเวทอยู่ทางตอนใต้ของเมือง ในขณะที่สำนักสายลมอยู่ใจกลางเมือง เหนียนปิงระบุทิศทางทั่วไป และเดินช้าๆ เวลานี้ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง และใกล้จะค่ำแล้ว เนื่องจากเขาไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ความเร็วของเขาจึงไม่ต่างจากคนทั่วไป หลังจากเดินไปได้หนึ่งชั่วโมงเต็ม เขาก็เห็นอาคารสูงไม่ไกลนัก มันเป็นอาคารที่ดูเหมือนยอดแหลม และความสูงของมันสูงกว่าศาลาต้าเฉิงเสียอีก ยอดแหลมของอาคารนั้นดูพิเศษมาก และที่ด้านที่หันหน้าไปทางถนนนั้น ก็มีสัญลักษณ์รูปหกเหลี่ยมสีทองขนาดใหญ่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า นี่คือสถานที่ที่เขากำลังมองหา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เหนียนปิงก็เร่งฝีเท้าและเดินไปในทิศทางของสมาคมนักเวท ทันใดนั้นเสียงกีบเท้าม้า ก็ดังมาจากด้านหลัง เมื่อพิจารณาจากเสียงแล้ว ความเร็วของม้าไม่ได้เร็วนัก แต่จังหวะก็ดีมาก เสียงกีบเท้าที่กระทบพื้นก็เหมือนดนตรี เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เหนียนปิงเคยได้ยินพ่อของเขาพูดว่า มีเพียงม้าที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่มีจังหวะการวิ่งที่แน่นอน เขามองกลับไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และเห็นหญิงสาวขี่ม้าสีแดงตัวสูง และเห็นหญิงสาวขี่ม้าสีแดงตัวสูงใหญ่กำลังเดินเข้ามาหาเขา หญิงสาวบนหลังม้าสวมชุดคลุมเวทมนต์สีน้ำเงินที่ไม่มีลายปักใดๆ ผมยาวสีม่วงของนางหวีเรียบร้อยไว้ด้านหลัง นางสวยมาก เนียนปิงแอบเปรียบเทียบนางกับเฟิงโน เขาประหลาดใจที่พบว่าหญิงสาวที่ดูอ่อนแอเล็กน้อยคนนี้ ไม่ด้อยไปกว่าเฟิงโนเลย ดวงตาสีดำโตของนางจ้องไปที่สมาคมนักเวท และนางก็เผยรอยยิ้มอ่อนโยน ผู้คนที่ผ่านไปมาทั้งสองฝั่งดูเหมือนจะรู้จักนาง พวกเขาจึงยิ้มและหลีกทางให้นาง แม้ว่าม้าของหญิงสาวจะไม่เร็ว แต่ก็ยังเร็วกว่าการเดินของเนียนปิง นางมาถึงสมาคมนักเวทก่อนเขา นางโดดลงจากหลังม้า แล้วชายคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมนักเวทสีเหลือง ก็ออกมาจากสมาคม เขาช่วยนางจับม้าและพูดอย่างใจดีว่า ลิงเออในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว ทำไมเจ้าถึงหายไปนานนัก หลิงเอ๋อยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า เชจิงต้องการให้ข้าอยู่ทานอาหารเย็นด้วย พี่ชาย เจ้ารู้ว่าข้าชอบอาหารที่สำนักสายลมเสมอมา วันนี้ข้าจึงกลับมาช้าเล็กน้อย เจ้ากินข้าวหรือยัง ชายคนนั้นยิ้มและพูดว่า ข้ากินเสร็จแล้ว เข้าไปกันเถอะ เมื่อเหนียนปิงได้ยินคำสองคำนี้ หลิงเอ๋อหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นทันที เป็นไปได้ไหมว่า หญิงสาวคนนี้คือ นักเวทลงเลงที่คุณหนูเชจิงนัดไว้ด้วย เมื่อดูจากลักษณะภายนอกของนางแล้ว อุปนิสัยของนางต่างจากเชจิงอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากนางเป็นลูกสาวของสมาคมนักเวท การได้รับคำตอบจากนางจึงง่ายกว่ามาก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยอาศัยข้อได้เปรียบที่ลงเลงยังไม่ได้เข้าไปที่สมาคม เขาจึงวิ่งไปข้างหน้าพวกเขาและถามว่า ขอโทษที ที่นี่คือสำนักงานใหญ่ของสมาคมนักเวทใช่หรือไม่ หลงหลิงมองเหนียนปิงด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเห็นเขาเร่งรีบเช่นนี้ นางก็อดไม่ได้ที่จะยิ้ม ชายคนนั้นเหลือบมองที่เหนียนปิงและพูดอย่างภาคภูมิใจ ถูกต้องแล้ว นี่คือสมาคมนักเวท เจ้าต้องการอะไร เหนียนปิงกล่าวว่า ข้าอยากถามว่าเงื่อนไขที่สามารถอ่านหนังสือเวทมนต์ในสมาคมคืออะไร ชายคนนั้นขมวดคิ้วและพูดว่า นั่นอ่านได้เฉพาะคนในสมาคมเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น มันต้องอิงตามยศของเจ้าด้วย เจ้าข้ามยศไปอ่านข้อมูลในสมาคมไม่ได้ เจ้าเป็นนักเวทหรือไง เหนียนปิงพยักหน้าอย่างรวดเร็วและกล่าวว่า ใช่ ข้าเป็นนักเวทน้ำแข็ง ข้าไม่รู้ว่าจะสามารถเข้าร่วมสมาคมเพื่ออ่านมันได้หรือไม่ เขาคุ้นเคยกับเวทมนต์ไฟอยู่แล้ว ในฐานะนักเวทระดับแปด นักเวทระดับแปดจะต้องเป็นนักเวทที่มีประสบการณ์ จึงจะใช้มันได้ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือ เวทมนต์น้ำแข็ง ดังนั้นเขาจึงพูดเป็นธรรมดาว่า เขาเป็นนักเวทน้ำแข็ง เมื่อชายคนนั้นได้ยินเหนียนปิงพูดว่า เขาเป็นนักเวทน้ำแข็ง ท่าทางบนใบหน้าของเขาก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย แล้วเจ้าเคยเข้าร่วมสมาคมในจักรวรรดิอื่นหรือไม่ หากเจ้าเคยเข้าร่วม เราไม่ต้อนรับเจ้าที่นี่ หากไม่เช่นนั้น เจ้าสามารถหาสมาคมเพื่อทำการทดสอบได้ สมาคมจะให้คะแนนตามผลการทดสอบของเจ้า แต่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าแล้ว แม้ว่าเจ้าจะเป็นนักเวท ระดับของเจ้าก็ไม่ควรสูงเกินไป แม้ว่าคำพูดของชายคนนั้นจะดูรุนแรงไปหน่อย แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง การเป็นนักเวทเป็นอาชีพที่ต้องใช้เงินมาก โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอัญมณีที่ดี การจะสัมผัสถึงการมีอยู่ขององค์ประกอบเวทมนต์ก็เป็นเรื่องยากมาก และราคาของอัญมณีไม่ว่าจะอยู่ในจักรวรรดิใดในทวีปยางกุงก็มักจะสูงเสมอ มันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะหาซื้อได้ ยิ่งไปกว่านั้น การฝึกฝนเวทมนต์ยังต้องมีอาจารย์คอยชี้นำ หากไม่มีอาจารย์ การจะบรรลุสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องยากมาก ดังนั้นไม่น่าแปลกใจที่ชายผู้นี้มีข้อสงสัยบางประการ เหนียนปิงไม่สงสัยว่าเขาจะเข้าร่วมสมาคมหรือไม่ ตราบใดที่เขาสามารถเรียนรู้คาถาเวทมนต์ที่เขาต้องการได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว เขารีบพูดอย่างรวดเร็วว่า ข้าไม่ได้เข้าร่วมสมาคมใดๆเลย ข้ารบกวนเจ้าพาข้าไปทดสอบได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ ข้าเต็มใจมากที่จะเข้าร่วมสมาคมนักเวทของจักรวรรดิเย่ปิง ชายคนนั้นเหลือบมองไปยังหลงหลิงซึ่งอยู่ข้างๆเขา หลงหลิงก็มองดูเขาเช่นกัน ศิษย์พี่โปรดช่วยเขาด้วย ดูจากรูปร่างหน้าตาของเขาแล้ว เขาน่าจะมาจากต่างแดน ตอนนี้คนในสมาคมมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆ เราจึงจำเป็นต้องหาคนใหม่ๆ เข้ามาเพิ่ม ผู้อาวุโสในสมาคมหลายคนอยู่ที่นี่ หากเขามีศักยภาพที่ดี บางทีเราอาจเพิ่มกำลังของเราได้ ชายคนนั้นพยักหน้าและกล่าวว่า แต่ตอนนี้มันก็ค่ำไปแล้ว ข้าคิดว่าเราลองคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้ดีกว่า หนุ่มน้อย พรุ่งนี้เช้า ค่อยกลับมาใหม่ เหนียนปิงคิดว่าเขาต้องอยู่ที่สำนักสายลมพรุ่งนี้ เขาควรลองชิมอาหารพิเศษของสำนักสายลมด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาเหลือมากนัก เขาอดไม่ได้ที่จะพูดกับชายคนนั้นว่า ท่านจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ที่เคารพ ท่านช่วยยกเว้นให้หน่อยได้ไหม พรุ่งนี้ข้ามีงานต้องทำบางอย่าง แต่ตอนนี้ข้าพอมีเวลาว่างบ้าง แม้ว่าชายผู้นี้จะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของหลงหลิง แต่เขาก็เป็นเพียงนักเวทที่เชี่ยวชาญธาตุดิน เนื่องจากความสามารถที่จำกัดของเขา เขายังไม่ถึงขอบเขตของนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเขาได้ยินเหนียนปิงเรียกเขาว่า นักเวทผู้ยิ่งใหญ่ อารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นทันที เขาคิดในใจว่า น้องสาวคนเล็กของข้าชอบช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าข้าช่วยเด็กคนนี้ครั้งนี้ น้องสาวคนเล็กของข้าอาจจะประทับใจข้ามากขึ้น เมื่อเขานึกถึงเรื่องนั้น รอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขากล่าวว่า เนื่องจากเจ้าไม่ได้มาจากที่นี่ ข้าจะยกเว้นให้เจ้า มาพร้อมกับพวกเรา หลงหลิงยิ้มและกล่าวว่า พี่ชาย ข้ารู้ว่าเจ้าเก่งที่สุด เมื่อได้รับคำชมจากน้องสาวคนเล็กที่ตนหลงรัก อารมณ์ของชายผู้นี้ก็ดีขึ้นทันที เขาส่งยิ้มให้หลงหลิง และจูงหมาเข้าไปข้างใน เหนียนปิงมองหลงหลิงด้วยสายตาขอบคุณ และรีบเดินตามทั้งสองคนเข้าไปในสมาคมนักเวท อาคารขนาดใหญ่ภายนอกสมาคมนักเวทเป็นเพียงผิวเผิน หลังจากผ่านประตูไปแล้ว ก็จะพบกับพื้นที่โล่งกว้าง ราวกับทุ่งนา อาคารโดยรอบเชื่อมต่อกันอย่างใกล้ชิด พื้นที่นั้นกว้างใหญ่ไพศาล จนแม้แต่ศาลาต้าเชิง อันยิ่งใหญ่ และสำนักสายลมก็เทียบไม่ได้ มันคู่ควรกับการเป็นสมาคมนักเวทของจักรวรรดิเย่ปิง หลังจากที่ชายคนนั้นมอบม้าของหลงหลิงให้กับคนรับใช้ เขากับหลงหลิงก็พาเหนียนปิงเข้าไปในอาคารทางด้านซ้าย ขณะที่พวกเขากำลังเดินไป เขาก็ถามเหนียนปิงว่า เจ้าชื่ออะไร เจ้าไปถึงระดับไหน ในเวทมนต์น้ำแข็งแล้ว เหนียนปิงรีบตอบ ข้าชื่อเหนียนปิง ข้าฝึกฝนด้วยตัวเองมาตลอด ข้าไม่รู้ว่าข้าไปถึงขั้นไหนแล้ว ข้ายังไม่ได้ถามชื่อของท่านเลย ท่านนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ ชายคนนั้นพูดอย่างเฉยเมย ข้าชื่อซือจิว ที่นี่เป็นพื้นที่ทดสอบ ตามระเบียบของสมาคม การทดสอบนักเวทใดๆ จะต้องดำเนินการด้วยผู้อาวุโสระดับสูง เจ้ารอที่นี่สักครู่ ข้าจะไปดูว่าผู้อาวุโสได้เข้าสู่การทำสมาธิหรือยัง ถ้าพวกเขาเริ่มทำสมาธิแล้ว ก็ไม่สามารถรบกวนพวกเขาได้ เจ้ากลับมาได้พรุ่งนี้เท่านั้น หลังจากพูดจบ เขาก็พูดบางอย่างกับลงเลง แล้วหันหลังเดินเข้าประตูข้าง ลงหลิงยิ้มจางๆและกล่าวว่า ถึงแม้อารมณ์ของพี่ชายจะแปลกไปนิด แต่เขาก็มีจิตใจดีมาก
หากคำพูดของเขาทำให้เจ้าไม่พอใจ
ข้ายังต้องขออภัยเจ้าด้วย ขณะพูดอย่างนั้น นางยังคงพาเขาเข้าไปข้างใน เมื่อได้ฟังคำพูดที่นุ่มนวลและอ่อนโยนของลงเลง หัวใจของเหนียนปิงก็รู้สึกสบายใจเป็นพิเศษ เขารู้สึกว่าตัวเองเข้ากับลงเหลงได้ง่ายกว่ามาก เขาจึงยิ้มและกล่าวว่า นักเวทผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพก็ได้ ครั้งนี้ข้าทำให้เจ้าลำบากใจจริงๆ แม้ว่าข้าจะฝึกฝนเวทมนต์มาโดยตลอด แต่ข้าก็ไม่สามารถเข้าใจสิ่งสำคัญได้ ดังนั้นในครั้งนี้ข้าจึงอยากเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในสมาคม หากมีโอกาสข้าอยากจะขอคำแนะนำจากเจ้า หลงหลิงยิ้มจางๆและกล่าวว่า ข้าไม่กล้าให้คำแนะนำเจ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่านักเวทผู้ยิ่งใหญ่
เจ้ายังไม่ได้ทดสอบระดับขั้น
นี่คือคำขอของพ่อของข้า เขาบอกว่าใครก็ตาม ภายใต้การดูแลของเขา ที่ยังไม่บรรลุถึงระดับของนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่ จะไม่ได้รับอนุญาตให้ทดสอบ และสวมสัญลักษณ์เพื่อหลีกเลี่ยง การเสียหน้าต่อหน้าเขา พ่อของข้ามีพลังมาก ถ้าเจ้าผ่านการทดสอบ ข้าจะแนะนำเจ้าให้รู้จักกับเขา ในอนาคต เจ้าก็แค่เรียกข้าด้วยชื่อของข้า ชื่อของข้าคือหลงหลิง ทุกคนเรียกข้าว่าลิงเออ พูดถึงเรื่องนี้ ข้าก็เหมือนกับเจ้า เราทั้งคู่เป็นนักเวทน้ำแข็ง ทำไมไม่มีชุดคลุมวิเศษล่ะ หากเจ้าไม่สวมชุดคลุมนักเวท จะสามารถแสดงถึงตัวตนของเจ้าในฐานะนักเวทได้อย่างไร เนียนปิงแซงทำเป็นขมขื่นและพูดว่า ตั้งแต่ข้ายังเด็ก ข้าอยากเป็นนักเวท แต่ครอบครัวของข้ายากจนเกินไป ดังนั้นข้าจึงหาโอกาสในการเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้น ก่อนหน้านี้ข้าได้พบกับนักเวทโดยบังเอิญ เขาบอกว่าข้ามีร่างกายที่เป็นน้ำแข็ง ดังนั้นเขาจึงสอนวิธีการทำสมาธิให้ข้า ข้าจึงฝึกฝนตามวิธีของเขา ต่อมาข้ามีพลังเวทมนต์จริงๆ แต่นักเวทคนนั้นสอนข้าแค่การทำสมาธิเท่านั้น ไม่ได้สอนการร่ายคาถาให้ข้า ดังนั้นจนถึงตอนนี้ข้าจึงรู้จักเพียงเวทมนต์น้ำแข็งระดับต่ำสุดบางส่วนเท่านั้น ในขณะนี้พวกเขาได้ผ่านประตูสองบานแล้ว และมาถึงห้องโถง เนื่องจากอาคารมีหลังคาแหลม ห้องโถงจึงสูงมาก พื้นที่ประมาณ สองร้อย ตารางเมตร มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ทุกประเภทบนผนัง บนภาพจิตรกรรมฝาผนังมีรูปภาพทุกประเภท ส่วนใหญ่เป็นนักเวทที่สวมชุดคลุมนักเวท และสิ่งของนักเวทบางอย่าง ตรงกลางห้องโถงมีวงกลม ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร มีดาวหกแฉกอยู่ตรงกลางวงกลม ดาวหกแฉกมีหกสีได้แก่ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีเหลือง และสีทอง สีทั้งหกนี้เป็นสัญลักษณ์ของเวทมนต์หกประเภท ที่เป็นกระแสหลักที่สุด หลงหลิงได้ยินคำพูดของเนียนปิง ดวงตาของนางแสดงความเห็นอกเห็นใจทันที นางปลอบใจเขาและพูดว่า ไม่เป็นไร ในฐานะนักเวท การอาศัยการทำสมาธิเพื่อฝึกฝนเวทมนต์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พลังเวทเป็นรากฐานของเวทมนต์ทั้งหมด ตราบใดที่พลังเวทมนต์ของเจ้า แข็งแกร่งเพียงพอ ควบคู่ไปกับการร่ายเวทมนต์ เจ้าจะสามารถใช้เวทมนต์ระดับสูงได้ โดยธรรมชาติ สำหรับชุดคลุมเวทมนต์ เจ้าไม่ต้องกังวล หลังจากผ่านการทดสอบแล้ว เราจะให้ชุดแก่เจ้าโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องเป็นนักเวทระดับกลางขึ้นไป จึงจะเข้าร่วมสมาคมของเราได้ มิฉะนั้น เจ้าจะต้องฝึกฝนต่อไปด้วยตัวเองเท่านั้น เนียนปิงพยักหน้า ในใจเขาคิดว่าอย่างน้อย เขาก็เป็นนักเวทขั้นสูง แม้ว่าเขาจะไม่มีคาถาน้ำแข็งขั้นสูง เขาก็ยังรู้คาถาน้ำแข็งระดับสี่ หนึ่งหรือสองคาถา การผ่านการทดสอบไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ คุณหนูลิงเออข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ถ้าข้าไม่เจอเจ้า และศิษย์พี่ของเจ้า ข้าคงไม่รู้จะเข้าสมาคมนักเวทได้อย่างไร หลงหลิงยิ้มและกล่าวว่า ไม่มีอะไรต้องขอบคุณ แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้พบกับเรา หลังจากเข้าสมาคมแล้ว ตราบใดที่เจ้าแสดงตัวตนของเจ้าในฐานะนักเวท การจะมีคนมาต้อนรับเจ้าเป็นเรื่องธรรมชาติ แม้ว่าเจ้าต้องทำงานหนัก ในการทดสอบไม่มีใครช่วยเจ้าได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้าเอง เนียนปิงพยักหน้าอย่างหนักแน่น และกล่าวว่า ข้าจะผ่านการทดสอบอย่างแน่นอน ในขณะนั้นเอง ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้น เหนียนปิงและหลงหลิงต่างมองไปข้างหลัง
และเห็นซือจิว
เดินเข้ามาพร้อมกับชายชราที่สวมชุดคลุมนักเวทสีน้ำเงิน ชายชราคนนั้นมีผมสีขาวราวกับหิมะ และดูเหมือนว่าจะมีอายุอย่างน้อย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี มีสัญลักษณ์ปักอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายของเขา เหนียนปิงคุ้นเคยกับสัญลักษณ์นี้เป็นอย่างดี มันเป็นสัญลักษณ์เดียวกับสัญลักษณ์นักเวทของพ่อของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นนักเวทแห่งน้ำหรือน้ำแข็ง ซือจิ๋วเดินนำหน้า และเดินไปหาเหนียนปิงพร้อมกับพูดว่า โชคของเจ้าไม่ได้แย่เลย วันนี้อาจารย์หลี่ฮัวยังไม่ได้เข้าสมาธิเลย เขาเป็นนักเวทน้ำ ทำไมเจ้าไม่รีบเคารพเขาล่ะ ในสมาคมของนักเวท สถานะถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ตราบใดที่ยังมีความแตกต่างในระดับ การต้องโค้งคำนับ และแสดงความเคารพ เหนียนปิงได้ยินพ่อของเขาพูดถึงประเด็นนี้มานานแล้ว ต่อผู้แข็งแกร่ง เขาได้รับความเคารพอย่างยิ่ง เขารีบโค้งคำนับชายชราแล้วกล่าวว่า คารวะ ท่านจอมเวทที่เคารพ ชายชราดูเหมือนจะไม่ชอบพูดมากนัก เขาเปล่งเสียง เอิม ออกมาเพื่อแสดงความเห็นด้วย ซือจิวกล่าวกับนักเวทชราอย่างเคารพว่า อาจารย์หลี่ฮัว เราจะเริ่มกันเลยไหม
ขอขอบคุณกับการติดตามรับฟังช่องของเรา ร่วมสนับสนุนจบซ่าด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ